สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอของช่องอยากอยู่เชียงใหม่ แปดแปดแปด ค่ะ วิดีโอนี้นะคะก็เป็น episode แรกนะคะ ที่เราจะพาลูกเพจทุกท่านเนี่ยมารับชมบ้านจริงที่ดินจริงในอยากอยู่เชียงใหม่ค่ะ และวิดีโอนี้นะคะเราก็ได้เปิดด้วยบ้านหลังที่ได้รับความนิยมที่สุดในเพจค่ะ เราได้โพสต์บ้านหลังนี้เนี่ยไปแค่คืนเดียวนะคะ ก็มีผู้ติดตามรับชมถึง สองพันเจ็ดร้อย วิวนั่นเองค่ะ ไหนๆก็ได้รับความนิยมขนาดนี้แล้วนะคะ วันนี้เราก็เลยพามาเปิดบ้านหลังนี้เลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านแฝดสองชั้นสไตล์มินิมอลสร้างใน Concept Simple and Happiness ค่ะ ตั้งอยู่ใจกลางเมืองในตำบลสันผีเสื้ออำเภอเมืองเชียงใหม่ของเรานี่แหละค่ะ มันมีความแตกต่างและความพิเศษยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวบ้านกันเลยนะคะค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะเข้าไปชมในตัวบ้านนะคะ เราจะพาไปชมลานจอดรถหน้าบ้านนะคะ ลานจอดรถนี้นะคะ สามารถจอดรถได้ถึงสองคันกันเลยทีเดียวค่ะ และจะเห็นพื้นลานจอดรถหรือว่าลานหน้าบ้านของเราเนี่ย มีการนำหินมาเล่นลวดลายเป็นเส้นโค้งแบบนี้นะคะ แสดงถึงความมินิมอลมากๆเลยค่ะค่ะ เข้ามาตรงนี้นะคะ เราจะเห็นถึงความน่ารักของตัวบ้านนะคะ มีความเล่นลวดลายตรงนี้นะคะ และประตูของตัวบ้านนะคะ สามารถเปิดออกได้สองฝั่งแบบนี้ค่ะ ถือว่าประตูนะคะมีความกว้างมากๆเลยนะคะ สามารถขนย้ายสิ่งของเข้าได้แบบสะดวกสบายมากๆค่ะ และประตูของบ้านนะคะ ก็ใช้เป็นไม้แท้นะคะ มีน้ำหนักที่ค่อนข้างหนักเลยทีเดียวค่ะ และก็มีการดีไซน์นะคะ เข้ากับตัวบ้านมากๆเลยค่ะค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในบริเวณของตัวบ้านแล้วนะคะ พอเราเดินเข้ามาจากประตูนะคะ เราก็จะพบกับโซนของ living area นะคะ หรือว่าโซนนั่งเล่นนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ built in ให้เลยนะคะสำหรับการวางทีวีนะคะค่ะ และการดีไซน์นะคะ ท่านจะเห็นถึงการเล่นไฟตรงนี้นะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกถึงความปลอดโปร่งนะคะ ความโล่งนะคะ เนื่องจากว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมีพื้นที่ที่ค่อนข้างน้อยนะคะ แต่ว่าเขาก็ใช้การดีไซน์นะคะ ที่ทำให้เรามีความรู้สึกไม่อึดอัดนะคะ และสำหรับโซนนี้นะคะ มันก็จะมีช่องแสงอยู่ตรงนี้ ก็จะเป็นในส่วนของโซนกระจกแนวนอนแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เรารู้สึกเหมือนกับได้รับแสงนะคะ แล้วก็มองถึงวิวทิวทัศน์ด้านนอกได้นั่นเองค่ะต่อไปนะคะเรามาดูในโซนนี้นะคะ โซนที่สอง โซนนี้เป็นโซนที่ทำให้บ้านหลังนี้นะคะ แตกต่างจากบ้านทั่วไป คือสามารถปรับเปลี่ยนนะคะ เป็นโซนทำงานหรือโซนออฟฟิศของเรานั่นเองนะคะ โซนนี้เนี่ยเขาก็จะมีโต๊ะชุดทำงานชุดนี้ให้นะคะ แล้วก็รวมถึงเคาน์เตอร์ทำงานนะคะ ตรงนี้เราก็สามารถเอาเก็บเอกสารได้นะคะ ตรงนี้นะคะมีลิ้นชักนะคะ สามารถเอาเก็บอุปกรณ์สำนักงานได้อย่างเยอะมากนะคะ ตรงนี้แต่สำหรับใครนะคะที่ไม่ได้ทำบ้านหลังนี้ให้เป็นโฮมออฟฟิศหรือว่าสำนักงาน เราก็สามารถปรับเปลี่ยนตรงนี้นะคะ เป็นโซนกินข้าวหรือว่าเป็นโซนส่วนกลางของบ้านนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมีโซนข้างนอกนี้ด้วยนะคะท่านผู้ชม ตรงนี้นะคะที่ติดกับห้องนั่งเล่นหรือว่าโซนทำงานของเรานะคะ เราทำงานเสร็จปุ๊บคิดอะไรไม่ออกนะคะ เราก็สามารถมานั่งตรงนี้ได้นะคะ การดีไซน์ในบริเวณนี้นะคะ ก็ดีไซน์ให้เป็นช่องรับลมนะคะ ก็จะเป็นเปิดโล่งด้านบน แล้วก็ด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ก็ถือว่าใช้พื้นที่ได้อย่างคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ ค่ะในส่วนของทางเชื่อมนะคะ ระหว่างห้องครัวและห้องนั่งเล่นนะคะ เราก็จะมีห้องน้ำนะคะ อยู่ห้องใต้บันไดตรงนี้นะคะ เรามาดูในห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำชั้นล่างนะคะ ก็ถือว่าเป็นห้องน้ำรวม ห้องน้ำรับแขกนะคะ ดีไซน์ในสไตล์มินิมอลนะคะ ใช้สีขาว ลายของกระเบื้องนะคะ ตัดด้วยลายไม้นะคะ และในส่วนของสุขภัณฑ์นะคะ ก็ใช้ของยี่ห้อคอตโต้นะคะ ค่ะ แล้วพามาดูในส่วนของกระจกค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ เขาได้ใช้ทรงกลมบานใหญ่แบบนี้ติดกับผนังนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในโซนห้องครัวนะคะ ห้องครัวตรงนี้นะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าบ้านหลังนี้ไม่มีเคาน์เตอร์ครัวให้นะคะ ดังนั้นทุกท่านสามารถออกแบบและดีไซน์เคาน์เตอร์ครัวให้เหมาะสมกับการใช้งานของตนเองได้นะคะ แต่ว่าเขาก็ได้ออกแบบติดตั้งนะคะปลั๊กนะคะ เป็นจำนวนมากนะคะ เพื่อให้รองรับกับการดีไซน์ของเคาน์เตอร์ครัวหลายๆแบบนะคะ และตรงนี้นะคะก็ยังมีหน้าต่างเปิดระบายกลิ่นนะคะ เพื่อไม่ให้กลิ่นเวลาเราทำกับข้าวเนี่ยเข้าไปภายในตัวบ้านนั่นเองค่ะ และอีกครั้งนะคะ พอเราเปิดมาตรงนี้นะคะ ก็จะมีประตูค่ะสำหรับเปิดไปนะคะ ค่ะ และตรงนี้นะคะก็เป็นโซนหลังบ้านนะคะ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ outdoor นะคะ เราสามารถปรับเปลี่ยนเป็นโซนซักล้างหรือโซนอื่นๆได้นะคะ แต่ว่าถึงว่าบ้านหลังนี้นะคะ จะอยู่ในเขตชุมชน แต่ว่าเขาก็สามารถดีไซน์ให้เรารู้สึกถึงความเป็นส่วนตัวได้ โดยการกั้นกำแพงสูงนะคะ ซึ่งกำแพงตัวนี้ก็ยังใช้สีขาวนะคะ ก็ยังไม่หลุดจากสไตล์มินิมอลที่เป็นคอนเซ็ปต์ของบ้านหลังนี้นั่นเองค่ะ ค่ะก่อนอื่นที่เราจะขึ้นไปดูในบริเวณชั้นสองนะคะ บ้านนี้ยังมีห้องลับอีกหนึ่งห้องนะคะ ถ้าไม่สังเกตดีๆบนลายไม้ตรงนี้นะคะ จะมีประตูนะคะ สามารถเปิดเข้าไปนะคะ ซึ่งข้างในนะคะ ก็มีความกว้างมากพอสมควรนะคะ สามารถเป็นห้องเก็บของได้เลยทีเดียวค่ะ ค่ะและก็จบไปแล้วนะคะสำหรับพื้นที่ชั้นที่หนึ่งเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูพื้นที่ชั้นที่สองกันนะคะ ในส่วนของบันไดค่ะทุกท่านเขาก็ยังใช้ลายไม้นะคะ แล้วก็จะเห็นได้ว่าหน้ากว้างของบันไดเนี่ยค่อนข้างกว้างมากๆนะคะทำให้มีความปลอดภัยแล้วก็เดินได้แบบสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ถ้าเราจะมองขึ้นไปข้างบนนะคะ ตรงนี้นะคะเขาได้ดีไซน์ให้เป็นเพดานสูงนะคะ ยกสูงทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกโล่งปลอดโปร่งนะคะ ค่ะพอเราเดินขึ้นมาถึงชั้นสองนะคะ ในขวามือของเรานะคะ เราก็จะเจอกับห้องนอนเล็กห้องนอนแรกนะคะ ในส่วนของห้องนอนเล็กนะคะ มีพื้นที่ที่ค่อนข้างกว้างมากพอสมควรนะคะ แต่แต่ว่าในส่วนของห้องนี้นะคะ จะไม่มีเตียง built-in ให้นะคะ ดังนั้นเราสามารถดีไซน์และก็เลือกซื้อออกแบบได้ตามใจชอบเลยค่ะค่ะจะเห็นได้ว่าห้องนอนห้องนี้นะคะ ได้สร้างช่องรับแสงนะคะ อยู่ทั้งหมด สอง ช่องที่คาบคู่ขนานกันฝั่งซ้ายขวาตรงนี้นะคะ โดยช่องนี้นะคะจะรับแสงจากด้านทางหน้าบ้านนะคะ และอีกช่องนึงจะเป็นช่องรับแสงจากทางหลังบ้านนั่นเองค่ะ และอีกทั้งนะคะห้องนี้นะคะยังมีระเบียงเล็กๆให้เราสามารถเปิดออกไปนะคะ รับ สูดอากาศบริสุทธิ์ตอนเช้าได้ด้วยนั่นเองค่ะ และในส่วนของห้องนอนนี้นะคะ จะมีห้องน้ำส่วนตัวนะคะ ทุกท่านสวยมาก อันดับแรกที่เข้ามาที่เห็นก็คือกระจกค่ะ กระจกบานใหญ่มากนะคะ เป็นกระจกบานใหญ่ติดเต็มผนังพื้นที่ของห้องน้ำห้องนี้นะคะ และยังใช้เฟอร์นิเจอร์ไม้นะคะ ตามสไตล์มินิมอลตามสไตล์ของเขานะคะ และก็ยังเล่นลูกเล่นด้วยอ่างล้างหน้าที่เป็น รูปทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้นั่นเอง ค่ะและในห้องนอนเล็กนี้นะคะ ก็จะมีตู้เสื้อผ้า built-in ให้นะคะ อยู่ตรงติดประตูตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าที่สามารถเปิดได้นะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นกระจกเต็มตัวนะ ข้างบนนะคะ ก็ยังมีสำหรับช่องเก็บของอีกสองช่องนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องต่อไปกันค่ะ ค่ะ ต่อไปเราก็มาถึงห้อง Master Bedroom ของบ้านหลังนี้กันแล้วนะคะ Master Bedroom ตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีเตียง built-in ให้นะคะ แล้วก็เตียงตัวนี้นะคะยังมีช่องเก็บของอยู่ด้านล่างแบบนี้นะคะ สามารถเปิดแล้วก็เก็บของเก็บหนังสือได้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด หก ช่องนะคะ ฝั่งละ สาม ช่องตามที่เห็นเลยนะคะ และก็จะมีช่องรับแสงใหญ่ๆอยู่ตรง ข้างหัวเตียงตรงนี้นะคะ ตรงช่องตรงนี้ที่เป็นวงกลมนะคะ เราจะเห็นได้จากหน้าตัวบ้านนะคะ ก็ถือเป็นดีไซน์ที่เด่นสำหรับบ้านตัวบ้านหลังนี้นะคะ และตรงนี้นะคะก็สามารถเปิดไประเบียงนะคะสำหรับเปิดไปดูบริเวณหน้าบ้านนะมองลงไปนะคะ เราก็จะเห็นถึงบริเวณจอดรถนั่นเองค่ะ ค่ะ และห้องนอนห้องนี้นะคะ ก็มีตู้เสื้อผ้า built-in นะคะ ดีไซน์เดียวกันค่ะ และในส่วนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำห้องนี้นะคะ จะใช้ร่วมกันกับห้องนอนอีกห้องนึงที่อยู่ติดกันนะคะ ดังนั้นห้องน้ำห้องนี้จะสามารถเปิดประตูได้สองฝั่งนะคะ ดีไซน์นะคะ ก็ยังคงเป็นดีไซน์เดียวกันทั้งหลังเลยค่ะ ค่ะและห้องนี้นะคะจะเป็นห้องเล็กที่สุดในบ้านหลังนี้นะคะ แต่ว่าจะไม่มี built-in ตู้เสื้อผ้าหรือว่าเตียงให้นะคะ ดังนั้นเราสามารถปรับเปลี่ยนห้องนี้ให้เป็นห้องอื่นๆ นอกจากห้องนอนได้ด้วยนะคะ อาจจะเป็นห้องทำงานชั้นสอง หรือว่าเป็นห้องของสัตว์เลี้ยงก็ได้เช่นกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Home Office ที่อยากอยู่เชียงใหม่นำมาฝากในวันนี้ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมีพื้นที่แค่ สามสิบห้า ตารางวา แต่ว่าเขาสามารถดีไซน์แล้วก็ออกแบบให้มีพื้นที่ใช้สอยได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ตารางเมตรนะคะ ถามว่าบ้านหลังนี้เหมาะกับใคร ต้องบอกเลยว่าเหมาะกับกลุ่มวัยรุ่นหรือว่าวัยทำงานค่ะ เนื่องจากว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมีความสงบและเข้าออกเมืองสะดวกมากๆเลยค่ะ เพราะยังไงก็ยังคงตั้งอยู่บนอำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะ แต่ว่าอาจจะมีข้อจำกัดสำหรับผู้ที่มีผู้สูงอายุ เนื่องจากว่าบ้านหลังนี้เนี่ยไม่ได้มีห้องนอนที่อยู่ในชั้นล่างค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่านัดเข้าชมบ้านจริงนะคะ ก็สามารถติดต่อพวกเรามาได้เลยค่ะ อยากอยู่เชียงใหม่ยินดีต้อนรับเจ้า ค่ะสำหรับ episode นี้ก็ขอลาไปก่อน หวังว่าอยากอยู่เชียงใหม่จะได้รับใช้ทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ